ดีผมว่ากล่าวว่าคาถาก็ลอยนี่หรอ ก็อย่างก่อนสิทธิจิตจังสิทธิลาพังสิทธิลาโภนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะชาลีติชิตังมีโอ เอานำด้วย นี่บาทได้จะเพิ่มจะเพิ่มไซส์ขอสิลืมสิทธิจิตจังสิทธิลาพังเด้อ ว่าสิเขาไปจะได้เรื่องอีกพวกเรื่องมาอีกมีรอบหนึ่ง แรงงานก็ดี หอพันโมและร่างกายที่คนพิการแต่ยังใฝ่ทำบุญชาติหน้าเขาจะเป็นคนที่พูดได้ขอเราช่วยเทวดาจงปกปักรักษาเดินทางใกล้ไกลได้เงินได้ทองคนเห็นคนรักคนเห็นคนเมตตาขอทวยเทพเทวารุกขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้ฟังคำเชื้อเชิญของข้าพเจ้า
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
ฉามิ ขมนังนิธิตัง
อามพันเต
ปานาติปาตาเวระมณี สิกขังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
นุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมอุปสมโมสุโข
โยมมาถือ พวงหรีดไปนะ
ตาสภาจะเมเปตานังทักขินังทักชาปุเพกตมนุสลังอาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวันตุเตภวันตุสัพพมังค รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต
มาเด้อจอสอ อิสระธรรมานุวัต อุดมแดนประสาน สี่สาธุ ผม34ผมเนี่ย บัดนี้ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อยายกราบบัดนี้ไม่ออกกราบ ไม่ออกกราบจ้าผู้อยู่ไกลหลวงพ่อจงให้เล่าถูอะไรกราบดูน่ะ กรรมการวัดผู้ใดให้แล้วถูกับมากราบเด้อ แต่ท่านเราสินำไปเมียนเด้ เมียนเงินอยู่กระเป๋าเด้วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะว่า หลวงพ่อวิชิตจารุธรรมโม ได้ล่วงเกินหมู่คณะ ญาติโยม พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง ไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรม นี้ ติจีวรานี้บางสกุละวะบางสกุละ จีวรานี้ จะตุขาย ผ้าไตรจีวรบางสกุลผืนนี้ พร้อมปัจจัยของข้าพเจ้า จำนวน100 บาทมุเจ้าใช้เท่าไหร่ว่าตอนนั้นจะมาเอาผ้าไตรแล้ว ขอถวายแก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับแล้วเพื่อ หากดวงวิญญาณมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป เมื่อไปถึงสุขแล้วก็ขอมาอนุโมทนา บอกหวยบอกเบอร์แก่ลูกแก่หลานแก่ ว่าเหมือนว่าไม่หนีแต่มาท่านในหลานเลย พอพ่อ ไปสิสวดอภิธรรมพอจบแล้วมาสวดใส่กันดอกเฮา แต่ว่าผู้เดียว
นะโม ตัสสะภะคะวะโต พุทธาภารัมมนังวา ธัมมารัมมนังวายังยังวาปนัปปะขันโทยังกินจิรูปัง อติตาอนาคตาปัจจุปันนังปัจจตังวะปะหิทังวะโอราลิกังวะสุขุมังวะ หินังวะปณิตังวะยัง กายปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย วณปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย อินทรียปัจจ
เห็นบ่ ไม่ออกมันหัวดงก็ไม่ได้บอกยากซื่อๆเนาะ สิใหญ่พรรษามาอยู่บนหัวดงว่ามาพ่อพีกพ่อกับ หมอละดี ลาภะ มีลาภสักการะอยู่แจกกโก้พ่อคอยสอยกินโกโก้ออกจักน้อย ฟังนี่เป็นฟังผิดกัน ทิศเหนือเป็นฟังปาราชิกเรียงว่ามีกับพวกหกต้นซะก่อนเจ้าว่าใดองค์ไม่มาให้ไปอยู่มุมพุ่นส่วนลูกวัดสิอยู่หม่องใดว่าเป็นอย่างโยม แต่ตอนนี้เมียมันบ่คือ มันถี่ทีเมียอีกอะไรหากินแต่ใส่ปากเจ้าของบ่เลี้ยงปากผัวแต่เดี๋ยวนี้ มันเป็นจังสั่น ก็ต้องหาผู้คือๆบัดหายายเอาศาลาหลังนี้ไปกว้างยาวพุ่นเน่นอยู่นี่ประชาชนมาจังสี่ยาวมาทำศาลาหลังเก่านี่เอาลงไปจากคำสั่งเด้อออกมาจะเด้อ เก็บกันละมือเก็บกันละมือมันมีศาลาบ้านกันละมือ โอ้ดีเอาดีเอา มา มาเด้อมาเด้อ สาธุรับบุญจะได้หลวงพ่อผ่าไตกับบางสกุลรับต่อไป รับแล้วขอให้กรรมการนำไปเด้อครับเอาลงมามาที่นี่
กรรมการขึ้นไปเอา ผ้าไตรเสียวมาเบิด พูดจบตั้งโอ้ยคือได้ไหมไหน ได้ ว่า โอ้บ่อึมบ่จักเว้ย เอาไปเลยแต่ฟังย่อไป โต๊ะอันนั้นเอาใส่อยู่ใส่อยู่ของเพิ่นบ่มีโต๊ะไอ้ ตรงนี้มันเกิน โอ้ ตัวดีครับมาต่อมา โอ้ อกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตรัมมนา รวะกมังกมตังกยะขังขันติสุทันตวิธินาทิตวะมุนินโทปฏิมาตะภูตังภาวติจักขมัสนิมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปณิทิเตปตากินังปตากินานิปัตตวานรพันตเต ปตากิเน
ปางก็ต้องหา ปะอาศัยตู มีมังอุทิสามา สัพเพเทวา อานุทันตุ อาแก่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกเราทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตกะ ภัตตาหารและบริขารบริวาร และจตุปัจจยทาน ทั้งหลายเหล่านี้เป็นของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่พระสงฆ์ ขอให้พระสงฆ์จงรับแล้ว เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุขแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของพวกข้าเจ้า ที่ล่วงลับไปแล้วนั้น มีอาจารย์ พิชิต จารุธโม จงมารับเอาความการกุศลผลบุญถ้ารับแล้ว ถ้าเป็นทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ ถ้าสุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ
โย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวาสิเม อากาสิเม ยาติเมตานัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัส
นะครับบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ 5370จากรวยขายหน้าซื้อโลดพะนะ คันว่าซื้อก็มาบวชที่วัด หาพระยาก นิมนต์ขอหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเกษมจารุธรรม เจ้าวาดวัดบ้านนา อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนไปยังท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ซึ่งประกอบไปด้วยพระคุณเณรลูกๆด้วยความยินดี แล้วก็เจริญพรท่าน อดีตสสเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ ตัวแทนประธานซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านสสจิตติสมทรัพย์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้ และก็มีคุณพ่อคุณแม่ อรสา มาร่วมงานฌาปนกิจศพ พระอธิการวิชิต จารุธรรมโมสุวรรณพันธ์ ในการ์ดมันถูกน้ำเมื่อกี้นี้อ่านไม่ไปไม่มาพอแล้ว ฉะนั้นวันนี้ญาติโยม เราได้สูญเสีย
พระเถระผู้เป็นสา จารุธัมโม ท่านได้จากไปตั้งแต่วันที่ 15 ที่ศาลาธรรมวัดโพสว่างบ้านหัวดง โดยได้พระเจ้าประสงค์ในเขต 3-4 ตำบล ที่กล่าวมานี้ ได้มาบำเพ็ญกุศลทุกวันได้รับการประสานจากคุณแม่อรสาเนี่ย ในเรื่องของประธานจากคุณแม่ให้คุณบรรลุมาเป็นพิธีกร เพื่อให้งานสมเกียรติวันนี้คุณบรรลุ ได้มาเป็นพิธีกรจึงขอขอบคุณทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมตลอดถึงคณะสงฆ์โดยมีท่านพระครูอิสระธรรมานุวัตรเป็นเจ้าของเขต2ตำบลจำปาขันวัดหัวดงโพสว่าง สังกัดฝ่ายบ้านเมืองก็อยู่ที่ตำบลจำปาขัน สังกัดฝ่ายคณะสงฆ์ก็อยู่กับตังท่านชาย มาโดยลำดับ แต่เมื่อท่านมรณะแล้วเจ้าคณะอำเภอองค์ใหม่องค์นี้แหละไม่ใช่องค์ใหม่นะองค์นี้จะขอหลวงพ่อมาพัฒนาวัด1 ล้านบาท ต่อจากพระอธิการวิชิตพระอาจารย์วิชิตเป็นผู้รับใช้เป็นผู้สนองงานเวลาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะมา สู่ดินแดนสุวรรณภูมิเพราะหลวงพ่อเป็นพระเถระผู้ใหญ่และมีภูมิลำเนา อยู่บ้านหนองเม็ก เป็น น้องชาย แม่ของท่านวัชรินทร์เสียงกงเพิ่งได้สอบถามท่านเมื่อคืนนี้ว่า แล้วก็ขอเจริญพรขอบคุณท่านพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวบ้านหัวดงชาวตำบลจำปาขันตำบลทุ่งศรีเมืองบ่อพันขัน2 เขตก็ดีและวันนี้อนุโมทนาบุญกับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ที่ท่านได้มาเป็นตัวแทนให้กับท่านสสจิตติสมทรัพย์สสเขต6ของพวกเราท่านผู้ได้ดูแลพวกเราด้วยวันนี้ท่านได้ให้น้ำดื่มน้ำอะไรมาตลอดงานโดยคุณแม่อรสาผู้ประสานงานให้กับชาวบ้าน ชาวบ้าน หัวดงที่ เป็นเจ้าภาพหลักท่านมีสามีคุณพ่อสุกอบเป็นสามีอยู่ที่นี่ท่านก็ไม่ลืมถิ่นที่เคยอยู่อู่ที่เคยนอนหมอนที่เคยหนุนพระคุณที่เคยช่วยเพราะความกตัญญูของท่านจึงทำให้กิจการการงานของท่านเจริญงอกงามรุ่งเรืองเป็นหน้าเป็นตาของพวกเราชาวบ้านหัวดงและพี่น้องชาวสุวรรณภูมิจึงขออนุโมทนาขอบคุณให้ท่าน ผู้จัดการรวมความว่ากอเจริญสายทองจงเจริญงอกงามไพบูลย์ในหน้าที่การงานคิดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความสำเร็จมุ่งมา่ปรารถนาตลอดถึงบรรดาญาติโยมแม่ครัวก็ดีอสมก็ดีญาติโยมมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมก็ดี1 มกราคม 65ขอให้เราถูกรางวัลที่1ด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการดังวิสัชนารับประทานมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้35 ปี
ตัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาสุขาสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตาภาธรรมา อามาภาวนายปเห ปเหตุกะเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตตาธรรมามหคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตตารัมมนา ธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาติโนธรรมาอติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมาอติตารัมมนาธรรมาอนาคตารัมมนาธรรมาตปหิทารัมมนาธรรมาตนิทัตนะสัพ อนิทัสนะสัพปฏิฆาธรรมาอนิทัสนาปฏิฆาธรรมา ปัจจโยนัตถิปัจจโย วิทัตปัจจโย อวิทัตปัจจโย อะสังอุปสโมสุโข
มา20 กว่าปี งานที่หลวงพ่อให้ความสำคัญที่สุดคือพระตายถึงพระอธิการวิชิตจารุธรรมโม ผู้มรณภาพขอจงได้รับส่วนบุญตามเจตนาประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดเพื่อน นายธีกายุเสโน ปลัดอำเภอสุรภูมิ ขอเรียนเชิญสองท่านทอดผ้าไตร บังสุกุล ผู้ทอดผ้า ไตรบังสุกุลสองท่าน ประกอบไปด้วยญาติของแม่ และญาติของพ่อ หลวงพ่อวิชิตดังต่อไปนี้ครับสองท่านทอดผ้า ไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
พศ ไม่ปรากฏ เป็นบุตรของคุณพ่อพันธ์คุณแม่ใหม่ สอนสกู มีพี่น้องร่วมบิดามารดา7 คน ของนายสุภักดิ์สอนสกูถึงแก่กรรมแล้ว 3. พระอธิการวิชิตจารุธรรมโมผู้มรณภาพ 4. นายสมานสอนสกูน้องชายยังมีชีวิตอยู่ 5. นายพิสดารสอนสกูน้องชายยังมีชีวิตอยู่ 6. นายทรงพลสอนสกูยังมีชีวิตอยู่ 7. นางอ่อนจันทร์ศิลาอ่อน ยังมีชีวิตอยู่ ประวัติการศึกษา และการดำเนินชีวิตเมื่อหลวงพ่อมีอายุได้5 ปี คุณพ่อน้อยคุณแม่อ่อนจันทร์สุวรรณพันธ์ ตั้งครอบครัวอยู่ที่บ้านหนองมะเขือ ซึ่งเป็นญาติของหลวงพ่อ ก็ไปเรียนบ้านโพนเขาโรงเรียนโพนเขาพิทยาจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้วไม่ได้ศึกษาเรียนต่อที่ไหนอีกอายุได้ 18 ปี ได้ไปประกอบอาชีพรับจ้างที่กรุงเทพมหานคร เป็นรายได้เพื่อจุนเจือครอบครัว ช่วยเหลือบิดามารดา โดยมีอาชีพขับสามล้อและแท็กซี่รับจ้าง หลวงพ่อเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยใจคอที่สุขุมเยือกเย็น พูดน้อยยิ้มได้ พูดคุยสนุก และเพียงเป็นประจำ งานวัดวาอารามสังคมชุมชนเมื่อยังไม่ได้บวชท่านได้ทำหน้าที่สาพันสำโรง มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหนองมะเขือ มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน คือนายชวลิตสุวรรณพันธ์และนางสาวจิรฐาสุวรรณพันธ์ ได้มีมานะอดทน ช่วยอบรมพร่ำสอนบุตรธิดาทั้งสองคนเป็นอย่างดีบวชเมื่อ พุทธศักราช ณ พัทธสีมาวัดกลางมิ่งมงคลบ้านเหล่าติ้ว มีท่านพระครูวินิตวรโชติเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดโพสว่างบ้านหัวดงเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2553 ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้แผ่เมตตาทำสมาธิ อุทิศบุญกุศลแด่หลวงพ่อวิชิตจารุธัมโม และขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านประธานในพิธีทุกท่านที่มาร่วมงาน ได้ประนมมือขึ้นเพื่ออุทิศบุญกุศลแด่หลวงพ่อผู้จากไปขอเรียนเชิญครับ ของท่านสสจิตติสมทรัพย์ ลำดับนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ ประธานในพิธีทอดผ้าและเป็นประธานวางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิง ในงานฌาปนกิจศพพระอธิการวิชิตจารุธัมโมณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านครับผม ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณอาจารย์พระครูสุตกิจวิมล เจ้าคณะอำเภอสุวรรณภูมิ ผู้เป็นประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต เมตตาพิจารณาชักผ้าไตรประธานพิธี และเป็นประธานสงฆ์วางดอกไม้จันทร์หลวงพ่อวิชิตเล่าถือบาทหน่วยไหน
ท่านประธานครับวางค้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
เอาหน่วยเก่ามาเอาหน่วยเล่าถือนะมา
อานิจจาวัตสัง
พี่น้องผู้ใดมีศรัทธาสิใส่บาตรครับ
เอามาถ่ายรูปน้ำสอสอกันเท่า
ค่อยๆขึ้น นะครับ
พันมาใหญ่ๆมาใส่นะ
แผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลครับเจ้าของเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับทุกท่านที่มาร่วมงานสู่จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุข สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิสาธุบุญกุศลที่หลวงพ่อเคยเห็นเคยสร้างมา ญาติโยมทำบุญอุทิศให้ขอดวงวิญญาณของหลวงพ่อไปสู่สุคติภพภูมิที่สูงขึ้น ขอบุญกุศลที่ญาติโยมทำบุญอุทิศให้ครั้งนี้จงเป็นตบะเดชะปรวปัจจัยนำส่งให้พวกผู้ขาทั้งหลายอยู่ดีกินดีมีความสุขทุกท่านทุกคนเทอญ เอามา
หายเด้อ หายไป เคราะห์สัพพะโศก สัพพะโรคสัพพะภัยหายออกไป เอา สวมเป็นสวมเข้าละในส่วน ซอย บ้านหัวดงใจง่ายอยู่เลย กินมาค้ำ มาค้ำละลายอยู่ ผู้ใหญ่บ้านก็เอาดีอยู่ อสม. ก็เอาดี ดีทุกคนนั่นละ ซอยกันคนละ